รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง รายการ Money Shot สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินรายการ Money Shot โดยผมยุทธนากระบวนแสงทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด Quality News Station สถานีข่าวคุณภาพจันทร์ถึงศุกร์บ่าย สามโมงถึง สี่โมงเย็นเรามีนัดกันที่นี่นะครับ สิบห้านาฬิกาสิบสามนาทีราคาทองคำบ้านเราปรับขึ้นมาสามรอบรอบละห้าสิบบาทรวมสามรอบราคาทองคำปรับเพิ่มขึ้นมาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อหนึ่งบาททองคำเงินบาทอ่อนไหมอ่อนครับทะลุสามสิบหกบาทต่อดอลลาร์ไปเรียบร้อยแล้วค่าเงินบาทล่าสุดสามสิบหกบาทกับอีกสี่สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐส่งผลทำให้ราคาทองคำบ้านเราล่าสุดเป็นดังต่อไปนี้ครับราคาทองคำแท่งรับซื้อเข้าบาทละ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อย ราคาทองคำแท่งขายออกบาทละ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย ส่วนทองรูปพรรณขายออกบาทละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กับอีกหนึ่งร้อยบาทต่อหนึ่งบาททองคำนะครับส่วนดัชนีตลาดหลักทรัพย์ปิดตลาดครึ่งวันเช้าติดลบไปสิบจุดมูลค่าการซื้อขาย หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าล้านนะครับไปปิดแถวแถว หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง จุดในช่วงครึ่งวันเช้าที่ผ่านมาพอช่วงบ่ายปรากฏว่ามีแรงซื้อเข้ามาสู้ บ้างก็เลยทำให้ดัชนีติดลบน้อยลงนะครับและวันนี้ถ้าเป็นไปตามคาดดัชนีถ้าจะติดลบก็ไม่น่าจะเยอะเนื่องจากว่านักลงทุนมีเวลาตั้งตัวหลายวันแต่ว่าเดี๋ยวตามดูนะครับล่าสุดดัชนีตลาดหลักทรัพย์ติดลบสามจุดเคลื่อนไหวอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า จุดมูลค่าการซื้อขาย สองหมื่นสามพันห้าร้อยสี่สิบ ล้านบาทดัชนีขึ้นไปสูงสุด หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ จุดลงไปต่ำสุด หนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด จุดแต่ล่าสุดเด้งกลับขึ้นมามาอยู่แถวแถว หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า จุดติดลบไปเพียงสามจุดนะครับส่วนห้าอันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดณนาทีนี้ดังต่อไปนี้ครับซื้อขายอันดับหนึ่ง Jasmine International ห้าบาทยี่สิบสตางค์ราคาไม่เปลี่ยนอันดับที่สอง Advanced Info Service สองร้อยสิบสี่ บาทบวกหนึ่งบาทอันดับที่สาม ปตท.จำกัดมหาชนสองร้อยเจ็ดสิบสาม บาทปรับตัวลดลงมาสามบาทอันดับที่สี่ True Corporation เก้าบาทสามสิบห้าสตางค์บวกสิบห้าสตางค์อันดับที่ห้าเป็น K-Bank ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน ร้อยเจ็ดสิบสองบาทห้าสิบสตางค์ปรับตัวลดลงมา สองบาทห้าสิบสตางค์นี่คือ ห้า อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดในช่วง สิบห้านาฬิกากับอีก สิบหก นาทีนะครับคุณผู้ฟังครับที่จะติดต่อโดยตรงกับรายการ Money Shot ของเรานะครับง่ายๆครับผ่านทาง ไลน์ ก็ได้เพียงพิมพ์นะครับ ไลน์ ไอ ดี ของเราก็พิมพ์สัญลักษณ์ พิมพ์สัญลักษณ์ at sign แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus พิมพ์สัญลักษณ์ at sign แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวในช่องค้นหานะครับแค่นี้ก็สามารถฝากคำถามหรือร่วมสนุกกับรายการได้ง่ายๆอย่าลืมครับอย่าลืมพิมพ์สัญลักษณ์ at sign ข้างหน้า Money Plus และเมื่อแอดไลน์เรียบร้อยแล้วแสดงตัวหน่อยครับแจ้งชื่อนามสกุลและหมายเลขโทรศัพท์ไว้ด้วยนะครับแล้วทางทีมงานก็จะส่งลิงก์เพื่อจะลงทะเบียนในการร่วมสนุกกันด้วยสำหรับท่านที่เคยลงแล้วไม่ต้องลงใหม่นะครับท่านที่ลงแล้วทางไลน์ไม่ต้องลงใหม่นะครับสำหรับกิจกรรมผ่านทางไลน์ประจำเดือนพฤศจิกายนนี้เพียงแค่คุณผู้ฟังที่รักครับแค่โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus แคปหน้าจอแคปหน้าจอแล้วส่งมาที่ ไลน์ at sign Money Plus ลุ้นรับของรางวัล สิบ รางวัล สามารถดูรายละเอียดได้ที่หน้าไทม์ไลน์ระยะเวลาร่วมสนุกตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับเชิญเข้าไปร่วมลุ้นกิจกรรมกับเราได้เลยนะครับ คุณผู้ฟังครับงาน Set in the City กำลังจะเกิดขึ้น Set in the City กรุงเทพมหานคร สองพันสิบห้า มหกรรมการลงทุนครบวงจรแห่งปี สิบเก้าถึงยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้ พบกับ สาม เทรนด์ลงทุนไม่ว่าจะเป็นสร้างเทรนด์เศรษฐียามเกษียณ Planning Trend หรือว่าจะเป็นเทรนด์ที่ทุกชีวิตต้องคิดลงทุน Investment Trend และเชื่อมต่อความแรงแซงทุกเทรนด์ลงทุนออนไลน์ Digital Trend นะครับ ในงาน Set in the City กรุงเทพมหานคร สองพันสิบห้า ระหว่างวันที่ สิบเก้า สิบเก้า จนถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้ สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ณ รอยัลพารากอนฮอลล์ ชั้น ห้า สยามพารากอนนะครับ ปตท.จำกัดมหาชนโดยคุณอัญชลีหวังวีรมิตรผู้จัดการฝ่ายสื่อสารองค์กรปตท.จำกัดมหาชนนะครับเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลผู้ชนะการวาดการ์ตูนรุ่นใหม่งานประกาศผลรางวัลโครงการ พี ที ที Comic Contest ปี ห้า ตอน Energy Eureka พลังงานท้าทดลองนะครับซึ่งเป็นการจับมือระหว่างปตท.กับนิตยสาร อเด จัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ ห้า เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนไทยที่มีใจรักในการวาดการ์ตูนได้มีเวทีฝึกฝนฝีมือแล้วก็ผันตัวเองสู่การเป็นนักวาดการ์ตูนมืออาชีพรวมทั้งเสริมสร้างความเข้าใจเรื่องการใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่าแก่คนรุ่นใหม่ผ่านการสื่อสารในรูปแบบการ์ตูนที่เข้าใจง่ายเข้าถึงได้ง่ายซึ่งตลอด ห้า ปีที่ผ่านมาสำหรับโครงการนี้มีคนรักการ์ตูนทั่วประเทศร่วมกิจกรรมแล้วกว่า หนึ่งพันแปดร้อย คนสร้างสรรค์ผลงานแล้วกว่า สอง พันเก้าร้อย ชิ้นนะครับรวมทั้งสร้างเครือข่ายผู้มีใจรักในการวาดการ์ตูนบนสังคมออนไลน์ Facebook พี ที ที Comic Contest ซึ่งมีสมาชิกติดตามแล้วเกือบ หนึ่งหมื่น คนด้วย ก็ก็ขอขอบคุณปตท.จำกัดมหาชนสำหรับกิจกรรมดีๆที่มีประโยชน์แบบนี้ด้วยนะครับนี่คือฉลองครบรอบ ห้า ปี พี ที ที Comic Contest แสดงพลังนักวาดไทยไปไกลระดับมืออาชีพก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเอาละครับคุณผู้ฟังครับเดี๋ยวสดตรงไปที่ผู้สื่อข่าวพิเศษประจำรายการ Money Shot ของเรานะครับยังคงร้อนๆหลายเรื่องนะครับคุณปุ๋ยมาทินีเผ่าจำรูญพร้อมแล้วที่จะคุยกับเราด้วยในช่วงนี้นะครับสวัสดีครับปุ๋ยครับ
สวัสดีพี่ยุทธสวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ
ไปดูเอฟเฟกต์จากเรื่องที่เกิดขึ้นที่กรุงปารีสกันเลยครับปุ๋ยครับ
ค่ะก็ตรวจสอบกันไปหลายแง่หลายมุมนะคะพี่ยุทธคะก็จะไปเริ่มกันที่เรื่องของราคาทองคำก่อนนะคะราคาทองคำเนี่ยก็ได้พูดคุยกับทางคุณพิชยาพิสุทธิกุลนะคะท่านเป็นอุปนายกสมาคมค้าทองคำคุณพิชยาก็เชื่อนะคะว่าเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปารีสเนี่ยผลกระทบต่อตลาดทองคำไม่น่าจะแรงนะคะถ้าหากว่าจะดู
อืมอืม
จริงค่ะอาจจะมีการเข้ามาซื้อทองคำมากขึ้นเพราะว่าเป็นสินทรัพย์ที่มีความปลอดภัยความเสี่ยงน้อยๆแต่ว่าลักษณะการปรับขึ้นของราคาเนี่ยเขาบอกว่าจะไม่รุนแรงแล้วก็ไม่รวดเร็วจะเรียกลักษณะคล้ายๆกับหลังเกิดเหตุการณ์ ที่ถล่มตึก World Trade ของสหรัฐนะคะ
อ๋อเหตุการณ์นายนายวันวัน
ไนน์อีเลฟเว่น ใช่ก็จะค่อยๆขึ้นไปประมาณ
อืม
สี่ห้า วันนะคะ
ครับ
แต่ว่าเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าหลังจากที่เกิดเหตุร้ายๆเนี่ยแล้วก็มีราคาทองคำพุ่งแรงๆไหมคุณพิชยาบอกว่าเคยค่ะเคยมีช่วงที่อิรักไปบุกคูเวตอันนั้นราคาพุ่งแรงมาก
อืม ครับ
แล้วก็ปรื๊ดเดียววันเดียวนะคะแต่ว่าครั้งนี้น่าจะเป็นแบบค่อยๆขึ้นไปก็คงต้องคอยดูกันต่อไปเพราะว่า
อืม ครับ
บ้านเราเนี่ยมันมีอีกตัวแปรหนึ่งก็คือเรื่องของค่าเงินบาทด้วย
ใช่
อย่างวันนี้เงินบาทเนี่ยมันก็อยู่ประมาณสามสิบหกบาทใช่ไหมคะก็เลยทำให้ตอนนี้ราคาทองคำบ้านเรามีการปรับขึ้นไปประมาณสามครั้งแล้วนะคะก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับราคาซื้อเข้าก็อยู่ที่
ใช่ครับ ครับ
หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยขายออกที่
ครับ
หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาทนั่นคือเอฟเฟกต์ในส่วนของราคาทองคำมาดูส่วนของตลาดหุ้นกันบ้างนะพี่ยุทธคงจะมีการ รายงานกันไปบ้างแล้วนะคะ
ครับ
ซึ่งตลาดหุ้นเช้านี้เปิดมาก็ลบไปประมาณสิบจุดนะคะแล้วก็เคลื่อนไหวแต่ลบตลอดเลยคุณเกษรามันชุศรีค่ะกรรมการและผู้จัดการของตลาดหุ้นก็บอกบอกว่า
อืม
ยังเชื่อว่าเหตุการณ์นี้ส่งผลกระทบนะคะต่อตลาดหุ้นไทยเนี่ยไม่มากแล้วก็เป็นเพียงระยะสั้นๆเท่านั้นเพราะอะไร
อืม ครับ
เพราะว่าหนึ่งเหตุการณ์เนี้ยเป็นเหตุการณ์เรื่องของความขัดแย้งทางการเมืองซึ่งไม่ได้กระทบโดยตรงต่อไทย
อืม
อ่านะคะแล้วก็ให้ดูสังเกตตลาดหุ้นของประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยของเราก็น่าจะมีการเคลื่อนไหวลักษณะที่ใกล้เคียงกันนะคะก็ปรากฏว่าเราตรวจสอบไปเนี่ยถ้าหากว่าเทียบกันบางรายงานก็บอกว่าตลาดในของเราเนี่ยก็ยังถือว่าลงน้อยกว่า หลายๆตลาดเหมือนกันนะคะ
ครับ
ก็ก็ต้องดูกันต่อไปแต่ว่าคุณกฤษดาบอกว่าที่จะกระทบกับเรามากกว่านั้นก็คือเรื่องของดอกเบี้ยสหรัฐแล้วก็เรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจอย่างวันนี้ที่สภาพัฒน์แถลงนั่นก็มีมีผลกับตลาดหุ้นมากกว่าแต่ก็เป็นไปได้นะพี่ยุทธเนาะว่าวันนี้อาจจะมีแรงรับมาจากกองทุนพวกที่เข้ามาซื้อ
อืม ครับ ครับ
แอลที
แอลที
เอฟอาร์
เอฟ
เอ็ม เอฟด้วย
อาร์เอ็มเอฟด้วย เขารอจังหวะอยู่ลงมาเยอะๆเนี่ยเขาก็เข้าซื้อนะครับ
จังหวะพอดีเลยนะคะ
อ่า อ่าตลาดหลักทรัพย์มองว่าเรื่องของฝรั่งเศสน่าจะเป็นเพียงปัจจัยกระทบแค่ระยะสั้นๆ และก็ไม่มากด้วย แต่น้ำหนักน่าจะอยู่เรื่องการเตรียมจะขึ้นดอกเบี้ยสหรัฐ
ใช่ค่ะ
และการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจไทยของสภาพัฒน์ซะมากกว่า เดี๋ยวค่อยไปตามเรื่องสภาพัฒน์กันละกัน
ถูกต้อง
แล้วด้านการท่องเที่ยวปุ๋ยไปคุยกับใครมาบ้างครับเนี่ย
ค่ะ ค่ะไปคุยกับคุณเจริญวังอนานนท์นะคะนายกสมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยวหรือว่าแอตตาค่ะคุณเจริญก็บอกบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะก็ถ้าหากว่าดูวันนี้เนี่ยผลกระทบยังไม่ได้ชัดเจนมากคือ
อืม
คนที่ plan ว่าจะเดินทางอยู่แล้วก็เดินทางกันตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมาละ
ครับ
สัปดาห์นี้ก็จะมีหลายๆกลุ่มที่จะเดินทางไปฝรั่งเศสอันนี้คุณเจริญตรวจสอบสมาชิกให้หมดเลยนะคะ
อืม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 
คนที่จะไปฝรั่งเศสไม่ได้เลื่อนไม่ได้ยกเลิกยังไปเหมือนเดิม
ครับ
แม้นว่าแม้นว่าสถานที่ท่องเที่ยวบางแห่งของฝรั่งเศสเนี่ยจะปิดไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้าตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นหอไอเฟล พระราชวังแวร์ซายแต่คนไทยก็ยังเดินทางไปเป็นปกติซึ่งถ้าหากว่าจะประเมินผลกระทบอาจจะต้องอีกระยะหนึ่งถึงจะเห็นเพราะว่าตอนนี้อาจจะเป็นกลุ่มที่มีการ
อืม ครับ
booking plan อะไรเรียบร้อยแล้วก็ไปตามเดิมนะคะ
จองไว้ล่วงหน้าแล้วไง อ่า
ซึ่ง จริงๆแล้วคุณเจริญบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คนไทยไปฝรั่งเศสน้อย
ครับ
เดือนหนึ่งเฉลี่ยประมาณห้าร้อยคนนะคะแต่ว่าจะมีช่วงที่ไปเยอะๆเนี่ยจะอยู่ในช่วงมีนาถึงพฤษภาคม
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะวัดอะไรได้ไม่ค่อยเยอะมากนะคะ
เอ๊ะเอ๊ะแล้วปุ๋ยไปคุยกับทางสภาธุรกิจไทยฝรั่งเศสเกี่ยวกับผลกระทบ่ที่จะตามมาในเรื่องนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช ใช่ค่ะคุณชิงชัยหานเจนรักนะคะคุณชิงชัยหานเจนรักประธานสภาธุรกิจไทยฝรั่งเศส
อืม
คุณชิงชัยก็โอ้โหเล่าให้ฟังเยอะเลยค่ะที่ไปที่มาอะไรเยอะแยะเลยแต่ว่ามุมหนึ่งที่คุณชิงชัยพูดแล้วเนี่ยน่าจะเป็นมุมที่ดีสำหรับนักลงทุนก็คือว่า
ครับ อืม
ฝรั่งเศสเนี่ยนะคะเอ่อเรื่องของภาษีในประเทศของเนี่ยค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นนักลงทุนฝรั่งเศสเนี่ยยังต้องขยายการลงทุนออกนอกประเทศฝรั่งเศสแน่นอน
ครับ อืมอืมอืม
หลังจากนี้นะคะแต่ว่าเขาจะไปประเทศไหนเนี่ยเขาจะต้องเลือกมากขึ้นเลือกประเทศที่เขาคิดว่าสุ่มเสี่ยงต่อความปลอดภัยของเขาเนี่ยน้อยที่สุด
ครับ
อืมเพราะฉะนั้น เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นตัวเลือกที่น่าจะดีที่สุดในตอนนี้สำหรับนักลงทุนฝรั่งเศสด้วย
อาเซียนนี่แหละ ดีครับ ดีครับ ก็ขอให้มาเถอะนะครับ นะครับ
ค่ะ
แล้วการส่งออกล่ะ
อืม
ไม่รู้ว่าฝรั่งเศสเขาจะเข้มงวดมากยิ่งขึ้นหรือเปล่าจะกระทบกับการส่งสินค้าออกของไทยไปยังฝรั่งเศสด้วยไหมครับปุ๋ย
อืม ใช่ นี่แหละค่ะคือมุมที่ทางกระทรวงพาณิชย์สะท้อนออกมาว่ายังกังวลอยู่นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าหากว่าดูเนี่ยส่งออกของไทยไม่น่าจะกระทบมากเพราะว่าแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยไทยก็ส่งออกไปยังฝรั่งเศสประมาณ
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
ศูนย์ จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองแต่ว่า
ก็ถือว่าน้อยนะ
มาตรการที่ทางฝรั่งเศสจะมีความเข้มงวดในเรื่องของ security มากขึ้นเนี่ย
ครับ
อันเนี้ยจะมีผลต่อเรื่องของความสะดวกในการส่งออกได้
อืม อ๋อ
และที่สำคัญนะคะพี่ยุทธมุมที่เราจะต้องดูต่อไปถึงเรื่องของการส่งออกนั้น
อืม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  ครับ
ก็คือมุมที่ทาง ไอ เอ็ม เอฟ ได้เคยมองไว้
ครับ
คุณนพพรเทพสิทธาประธานสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือเล่าให้ฟังอย่างนี้นะคะ
อา
บอกว่า
ครับ
ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยเคยเตือนไว้แล้วนะว่าเศรษฐกิจโลกในปีหน้าเนี่ยจะมีการขยายตัวกลมๆเนี่ยได้ประมาณสัก สามจุดหกเปอร์เซ็นต์
อืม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 
นะคะ แต่ ปัจจัยเสี่ยงหนึ่งที่จะต้องดูและอาจจะกระทบต่อเศรษฐกิจโลกที่จะขยายตัวได้ขนาดนั้น
ครับ
ก็คือเรื่องของความขัดแย้งทางการเมือง
ครับ อืมอืม
ลักษณะอย่างเนี้ย
ครับ
ซึ่งจะมีผลต่อการส่งออกได้ ถ้าหากว่ากระทบไปถึงเศรษฐกิจโลกให้ขยายตัวน้อยลงกว่าที่เขาคาดการณ์ก็จะกระทบมาถึงการส่งออกด้วยค่ะพี่ยุทธ
อืม ครับ เอาละครับ ขอไปปิดท้ายด้วยตัวเลขสภาพัฒน์บ้านเราที่แถลงออกมาหมาดๆ เป็นการประเดิมในตำแหน่งเลขาสภาพัฒน์ของคุณปรเมธีวิมลศิริเป็นครั้งแรกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็เป็นการประเดิมด้วยตัวเลขเศรษฐกิจไตรมาสที่สามของปีนี้นะคะ
อืม
ซึ่งตัวเลขที่ออกมาเนี่ยก็ปรากฏว่ามีการขยายตัว สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะพี่ยุทธเขาบอกว่าเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดในรอบสามปีเลย
ครับ อืม
อืม อันนี้คือตัวเลขที่ไตรมาสสามนะคะทีนี้พอไตรมาสสามเป็นอย่างนี้แล้ว
ครับ
อย่างนี้ทั้งปีล่ะ ปีห้าแปดทั้งปีสภาพัฒน์มองยังไง
เออเออ
สภาพัฒน์ก็บอกว่าสภาพัฒน์ขอประเมินว่าเศรษฐกิจปีนี้เนี่ยจะมีการขยายตัวประมาณ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ค่ะเดิมเนี่ยเขาคาดการณ์ว่าจะ
อ๋อสองจุดเก้าเหมือนกัน
สองจุดเจ็ด ถึง สามจุดสอง ก็เหลืออยู่
อืม
กลมๆที่จุดที่ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะพี่ยุทธ
ไตรมาสสามขยายตัว สองจุดเก้า และถามว่าทั้งปีสภาพัฒน์มองยังไงก็มองว่าปีนี้ปี
ค่ะ
ห้าแปด เศรษฐกิจไทยก็จะโตประมาณ สองจุดเก้า ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อ้าวอ่ะแล้วปีหน้าล่ะ
ใช่ค่ะพี่ยุทธ
สภาพัฒน์มองว่าการขยายตัวเศรษฐกิจของไทยปีหน้าจะโตสักเท่าไหร่ครับ
สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็คือดีขึ้นกว่าปีนี้นะคะ
ครับ
เพราะว่ามันมีแรงส่งหลายๆแรง
อ่า ครับ
อย่างน้อยก็เรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาล ซึ่งจะไปเห็นผลในปีหน้า
อืม
การเร่งการใช้จ่ายการลงทุนอะไรพวกนี้
ครับ
และที่สำคัญก็คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวประมาณ สามสิบ ล้านคนด้วยค่ะ
ดีครับ ดีครับ วันนี้ขอบคุณอย่างสูงนะครับ ปุ๋ยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ยุทธค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังด้วยค่ะ
สวัสดีครับ คุณปุ๋ยมาทินีเผ่าจำรูญผู้สื่อข่าวพิเศษ ประจำรายการ Money Shot ของเรานะครับ